สดชื่น สนับสนุนโดย
ใหม่ Pond's Dewy Rose Whitening Gel และชนิดครีม
ช่วงนี้นะคะมาดูแลผิวหน้าให้สว่างสดใสกันดีกว่าด้วย Pond's Flawless White ผิวกระจ่างใสใน 7 วันนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของความมหัศจรรย์จริงคนเราสวยขึ้นได้ ขาวขึ้นได้นะคะ เพียงถ้าคุณใช้ Pond's ค่ะ ขาวใสได้ใจใน 7 ซอง 7 วัน ใช้วันละซองแบบนี้ครบสัปดาห์หน้าคุณก็จะดูปิ๊งขึ้นจริง ๆนะคะ และตอนนี้สนุกสนานกว่านั้นค่ะ สะสมซองนอกของ Pond's Flawless White นะคะ ซึ่งมีทั้งสีส้มสีชมพูจะเป็นอันไหนก็ได้สีไหนก็ได้ เอาให้ครบ 7 ซอง เป็นสัญญาณว่าคุณใช้มาครบ 7 วันแล้วนะคะนำมาแลกรับกันฟรีๆเลยนะคะ กับแป้ง Pond's Magic Powder กระปุกสีชมพูน่ารักใสๆแบบนี้นั่นเองจะได้แบบว่าบำรุงผิวให้ดี แล้วก็หน้าคุณก็จะได้นวลเนียนผ่องใสน่ามองกันด้วยนะคะ ไปแลกกันได้ที่ร้านค้าติดดาว หรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการวันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ถามว่าทำไมจะต้องมีหลายแบบด้วย มันแตกต่างกันยังไงก็บอกเลยค่ะว่าแตกต่างกันตามสภาพผิวและความชอบของสาวๆแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหานะหน้าแบบเคยเป็นสิวแล้วชอบไปแกะมันมาคู่กันไม่รู้ทำไม เป็นสิวต้องแกะ พอสิวหายแล้วแต่ริ้วรอยเนี่ยสิคะมันยังหลงเหลืออยู่ กลายเป็นจุดด่างดำที่ทำให้เราต้องโบะแป้งหนาๆ โบะครีมรองพื้นเยอะๆ ต่อไปนี้ไม่ต้องละค่ะ เพียงแค่คุณใช้ Pond's Flawless White Day Cream นะคะซองสีชมพูแบบนี้ค่ะ จุดด่างดำก็จะลดเลือนภายใน 7 วันหน้าคุณจะใสขึ้นเรื่อยๆ แบบที่ไม่ต้องโบะรองพื้นหนาๆเยอะๆแล้วนะคะ ตามมาด้วยอีกอันนึงน่าสนใจมากๆ ซองสีส้มค่ะ Pond's UV Cream SPF 15 นอกจากบำรุงแล้วกันแดดด้วยฝ้ากระจะได้ไม่มาหาเราเร็วนักนะคะ ตามมาด้วยนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายบางคนนะ เป็นคนที่แบบนอนน้อยสิวก็ขึ้นแล้ว อะไรอากาศร้อนนิดนึงผดก็ขึ้นแล้วแบบนี้ ถ้าผิวแพ้ง่ายแบบนั้นก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวพรรณคุณมากๆ แนะนำ Pond's Dewy Rose นะคะ 2 กล่องที่อยู่ด้านหน้า อันนี้เนี่ยที่แนะนำเพราะว่าบอบบางกับผิวของเรามากสกัดมาจากกุหลาบ หอมแล้วนะคะต้องบอกว่าใช้ดีอีกด้วย มีแบบเจลที่ทาแล้วไม่เหนอะหนะกับแบบครีมที่มี SPF 30 PA บวกบวกบำรุงและกันแดดในตัว ว่าแล้วก็ต้องรีบไปหาซื้อมาใช้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราสวยขึ้นได้แบบง่ายๆ แล้วก็ราคาไม่แพงโดยทุกคนสามารถสวยขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะ ขอบคุณสิ่งดีๆแบบนี้ด้วย Pond's Flawless White ผิวกระจ่างใสใน 7 วันนั่นเองค่ะ สนุกกันดีกว่า หนุ่มๆเขาจะชอบนะที่จะมีแฟนหลายคนเป็นเรื่องปกติเลย มันแสดงถึงความแบบว่าความเท่อะรู้สึกว่าเราเสน่ห์แรงนะคะ กระทั่งบางคนแต่งงานไปแล้วก็ยังนิยมที่จะมีภรรยาหลาย ๆ คน แต่หนุ่มคนนี้ค่ะ รักเดียวใจเดียวมากบอกว่าไม่อยากมีภรรยาหลาย ๆ คนเลย อยากมีแบบน้อยๆ <laughs> อยากมีเมียน้อยนะคะ ชื่อเพลงแบบก็โดนใจแล้ว งานเพลงจากปานประกาศิตอาสยามค่ะ
สนับสนุนโดย
ใหม่ Pond's Dewy Rose Whitening Gel และชนิดครีม
สดชื่